ตอนนี้เฟิร์นนำไปแล้วหนึ่งศูนย์ไม่เป็นไรรอบนี้ยังมีอีก หนึ่งหมื่น บาทให้ผู้ชมในสตูดิโอของเราได้ลุ้นกัน
ครับ
นะคะอ่ะเราจะมาเล่นเกมในห้อง รับแขกของเรานี่คือชักเกยอร์นะคะ
เก้าอี้ชักเขยอ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะต้องตอบคำถามให้ถูกต้องโดยจะมีสิทธิ์ตอบคำถามได้ก็ต่อเมื่อดึงเพื่อนร่วมทีมที่นั่งเก้าอี้มาถึงเส้นชัยให้ได้เท่านั้นทีมใดตอบได้สองคะแนนก่อนชนะไปแต่ถ้าตอบผิดอีกฝ่ายจะได้คะแนนในข้อนั้นไปในทันที
คุณจะได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเชียร์ใครดีนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยคนในสตูดิโอของเรายืนขึ้นค่ะ
เชิญฮะมาเลยจ้าแม่จ๋า
อยู่นะยังอยู่นะ
เชียร์นุ้ยมาสีเขียวเชียร์เฟิร์นมาสีน้ำเงิน
ครับ
เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะเกมนี้
อ่าฮะ
สิ่งที่เราต้องทำสองอย่างนะคะก็คือเราต้องชักแล้วเราก็ต้องเยอะกัน
โอ
เออ
้
คิดจะ
อ่ะงั้นเราก็เริ่มชักกันเลย
ชักเยอะ
อะไรอ่ะ
ชักกันเยอะ
เยอะก่อนเราค่อยชักได้ไหม
ส่วนมากมันมันจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
เอา
ครับผม
ยกเว้นว่าจะแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เราเนี่ยเป็นคนที่พูดเรื่องจังไรได้หน้าตาเฉย เรานะ
หมายความว่า
คือหมายความว่าอะไร
เวลาเหงื่อมันแตกในเสื้อมันก็จะแบบลามเข้ามา
อ๋อ เพราะว่ามันเหนื่อยจากการดึง
อ่าถูกถูกถูกเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
ในเรื่องของอันนี้เราต้องบวกกันทั้งสติปัญญาแล้วก็พละกำลัง
ใช่
โอ้โหทีม
ฮะ
ทางนุ้ยว่ายังไงบ้าง
เราครบ
ทางนุ้ยเนี่ยนี่โอ้โหนี่ไง กำยำล่ำสันสองคนมาขนาดนี้แล้วเขาก็ต้องดึงแล้วล่ะ
ทำไมกัน ถูกต้อง
อืม
เหรอ
เออเดี๋ยวนุ้ยนั่งเองวันนี้
โอเค
วันนี้ขออนุญาตใช้สมองอุ๊ย
ครับ อะไรอะไร
ได้ยิน
ทำไมทำไม
ได้ยินวางแผนฉันวางแผนเธอได้ยินที่ฉันพูดใช่ไหม
ถามจริง
ฮะ
พี่เป็นอะไรกับกิ๊กซัวจนี
หน้ามาใหญ่
มีจินตนาการ
ตื่นเต้นเล่นใหญ่อ่ะ
เออ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าพี่เจมส์เขาก็เป็นคนมีสมองนะรู้ไหมว่าลูกชายคนเดียวของเขาเนี่ยเขาได้มาเนี่ยไม่ได้
เออ
ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะ
เออยังไงยังไงเล่าเล่า
ทำไมอ่ะได้แม่ไง
ได้ยังไง
ให้ฟังหน่อย
เขากระเด้าล้วนๆ
ก็แง่คุณโน้ย
เออรายการนี้ดีนะพูดอะไรก็ได้
ก็แง่อ่ะ เพราะฉะนั้นนุ้ยจะเป็นคนนั่ง
เออ
ฮะ
นะคะเจมนอนอยู่เฉยๆนุ้ยนั่ง
ครับ
เออ
ให้เอง
แล้วกันสมายอ่ะ
ใช่
อะไรนะถ่ายคลิปถ่ายคลิป
กันสมาย
ทุกคนมีส่วนร่วม
โอ้ยสุดยอด
ถูกต้อง ฝั่งของเฟิร์นละจ้าฝั่งของเฟิร์นละ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมเลย
ฝั่งของเฟิร์นเมื่อกี้เฟิร์นได้ยินแล้วเมื่อกี้
จ้า ระวังแท็กติกเออ
เออ
เฟิร์นได้ยินทีมพี่หนุ่ยพูดแล้ว
เออ
เฟิร์นวางแผนเลย
สำหรับเฟิร์นแล้วเนี่ยเฟิร์นรู้เลยว่า
อ่า หน้าหน้าไม่ต้องพอ
เฟิร์น
เมื่อย
ก็จะเอียง
โอ้
คนน่ะเขาไม่คิดหรอกว่าพี่เชาจะนั่งตรงนี้เพราะว่าพี่เชาดูตัวใหญ่ดูน่าจะเป็นคนดึงมากกว่า
ใช่อ้วน ถูก
หักมุม
ย้อนสอน
หักมุม
ถ้าเกิดพี่เจ้าไปนั่งนะแล้วมึงดึงเสร็จแล้วมึงมาบ่นว่ามันเมื่อยหรือเหนื่อยนะกูตบซ้ำเลยนะเฟิร์นกูบอกให้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ให้คุยกันก่อนได้ไหม
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันหนึ่งเดี๋ยว
เดี๋ยว
ได้ข้อสรุปแล้ว
เดี๋ยวก่อน
อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ทีมนุ้ยนะคะห้าสิบสี่คนแล้วก็ทีมใบเฟิร์นสี่สิบหกคนนะค
อุ๊ยอุ๊ย
โอเค
ะ จูสีแล้ว
ดูสีดูสี
เขาหน่าไม่ได้ยากหน่อยนะแต่ความรู้ความรู้แบบป สี่ ป ห้า ป หกอย่างเงี้ย
โอเค
โอเคเรียนถึงปสอง
ก็คือถ้าตอบไม่ได้ก็คือให้รู้ว่าเราโง่กว่าเด็กป สี่โอเค
เราลืมไปแล้ว
ทำไงดีอ่ะเรียนจบมาซื้อวุฒิด้วย
ในวัยของคุณนะคะรู้จักหลักภาษาไทย
จ้ะ
อักษรสูง กลางต่ำ
ฮะ
ไก่จิกเด็กตายบน
ปากโอ่ง
ถูกต้อง
ไม่เคยได้ยินอันนี้ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
อันนี้มันไม่นี่มันตาอีกอันนึง
จะเคยได้ยินอันนี้หมอยไม่ใช่หมอยมันคือฝอยขัด
แล้วแต่
หลักภาษานะก็เป็นส่วนหนึ่งเราต้องอ่าน มานีมานะ ถูกนะถูกออกใช่ไหม
อ่ารู้จักรู้จัก
ถูกจ้ะ
มานะนามสกุลอะไรรู้ไหม
นามสกุลอะไร
ฮ่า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  จีนี้นะจ๊ะมานะฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อไหร่จะเข้าคำถามเมื่อไหร่จะเข้าคำถาม
อะไรนะ แต่เราก็ไม่ได้ถามถึงมานีมานะอยู่ มันจะมีสัตว์ในเรื่องนี้หลายตัว
อ่า
มันมีมันมีหมามันมีแมว
เออ
มันมีม้าด้วย
ม้าเหรอ
เออในมานีมานะปิติชูใจเจ้าแก่จันทรใดๆเนี่ยนะคะใครเลี้ยงหมา อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เออ พี่เจ้าพี่เจ้า
อ่า
หมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มานีมานะปิติสุใจสมคิดดวงแก้วเด็กหญิงจันทร์ครูปิรินและเกษตรอำเภอ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ของเกษตรอำเภอ
แน่นมากแน่นมากแน่นมาก ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่ออันนี้อันนี้ถือว่าเขารู้จริงแต่ผิดนะคะ
ฮะ
ผมรู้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 
จะถามว่าชื่ออะไร
ผมรู้
ไม่ที่พูดเมื่อกี้คืออะไรอะพี่
ของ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 ปิติ
ถูกต้องพี่ ของพี่ตี
ปิติ
ใช่ป่ะ
ใช่อาเพราะฉะนั้นนะคะ
สายสนายับแล้วเนี่ยก็ยังดึงมาอีก
เพราะฉะนั้นทีมนุ้ยไม่ต้องออกแรงหาอะไรเลยนะคะได้ไปก่อนหนึ่งคะแนน
เย้
อ่ะ กลับมาที่เดิมก่อนนะคะโอเคหนึ่งคะแนนเป็นของทีมนุ้ยไปแล้วนะคะโดยที่ไม่ต้องออกแรงอะไรเลย
ฮะ ไม่พูดเลย
ใช่
ใช
สักคำ
ภูมิ่ใจเหรอภูมิใจเหรอ
ภูมิใจมาก
ภูมิใจไหม
แต่รู้คำตอบไง
เออ
อะไรอ่ะ
รู้คำตอบเป็นปิติ
อ๋อโอเคไม่ต้องพูด
เออ อ่ะรอบที่สองคำถามที่สองจะส่งใครมานั่งครับ
หนูมาเองเลย
อ่ะไปไปไปนะ
โอเค แล้วนุ้ยแล้วจ๊ะ อ่ะขอถุงมือหน่อย
ขอส่งเจมส์ฮะ
โอเค
อ้าวหนุ้ยต้องเจอกับเฟิร์น
พี่ขอส่งเจมส์
คำถามที่สองนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับคณิตศาสตร์บ้างสองบวกสองบวกสองลบสองลบหกบวกสี่ลบสามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ มึงไม่ดึงกันเลยล่ะคะอีดอก
พูดจริงไหมเนี่ยยาย
จริง
พูดจริงด้วย
มาเร็วเร็วสิงมานิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นิดเดียว สิงนิดเดียว
ไม่ไหวไหม
นิดเดียวอีกนิดเดียวสิง เอาแล้ว
โอเคสิบวินาทีนะคะจับเวลานะคะ
สุดยอด
อ๋อ อ๋อ
เท่ากับเท่าไหร่
หนึ่ง
โอ้ยคนโง่เลยแบบนู้น โอ้ย
อ้าวมาหนึ่งต่อหนึ่งแล้วหนึ่งต่อหนึ่งแล้วข้อสุดท้ายนะ
โอ้
ผมนี่เรื่องพลังนี่ผมเป็นหนึ่ง
เราจะ
ทำไมเราไม่ออกแรงเลยอะ
เฮ้ย
อะไรอะอะไรฮะอะไร
เห็นนะกระจกรถยนต์ มึงจะให้กูดึงกับรถเหรอ แล้วพอกระจกหักกูก็โดนคนเดียว
มาข้อสามนะคะอันนี้จะขอ ปรับกติกานิดนึงที่จะจะบอกเฉยๆว่านี่เป็นคำถามในหมวดหมู่วิชาอะไร
ฮะ
ดึงถึงปุ๊บจะค่อยอ่านคำถาม
โอเค
นี่คือคำถามในวิชา ภูมิศาสตร์
อ่า ไป
ไม่ยากด้วยบอกให้ไม่ยากไม่ยาก
กันมือไว้ กระชากไว้กระชากไว้แล้วแล้วกระชาก
อีกนิดนึง
อีกนิดเดียวสิงสิงมา
คำถามนะคะฟังดีๆนะคะคุณใบเฟิร์นคะ
ครับ
ว้ายเล็บเล็บ
จีก่อ
เล็บหักไป
คำถามค่ะ ใครเล็บหักคะ
ฮะ
ว้าย
โอ๊ยงงอะไรวะ อย่าอย่าบอกนะอย่ากวนสมาธิมันงงกูแก่แล้ว
นี่ก็เคิร์มง่ายเหลือเกิน
กูเคิร์ฟ
แล้วมันเป็นเจ้าภูมิศาสตร์ยังไงใครเล็บหัก
เออ
ทวีปอะไรใหญ่ที่สุดในโลกคะ
โอ
อุ๊ย
้ ย
ง่ายตาย
เอเชีย
ทวีปเอเชียนะคะเป็นคำตอบที่
ชนะ ทุก
ถ้าเกิดตอบถูกก็คือชนะไปเลยนะฮะ
ถูก
เป็นคำตอบที่
ถูก
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงตอบอะไรนะ
เอเชีย
ถูก
เย้
ใบเฟิร์นชนะมาอีกแล้ว
เย้ สุดยอด
สี่สิบหกคนบริเวณสแตนสีฟ้ารับไปแบ่งกันเลย หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
โอ้โห ไม่ผิดหวัง
เอาจริงๆอ่าวันนี้เนี่ยแฮชแท็กทีมใบเฟิร์นเนี่ยชนะไปแล้ว
ใช่
แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งเกมอันนี้เป็นศักดิ์ศรีไม่ให้เป็นเกมโบเธอไม่เคยทำประวัติ
ศักดิ์ศรี
เราไม่เคยแพ้อย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ
ถูกต้องและเหนือสิ่งอื่นใดนะคะคุณยังต้องแข่งเกมเพื่อให้กองเชียร์ของคุณนั้นได้ หนึ่งหมื่น บาทไปด้วยเราจะไปต่อกันที่บริเวณห้องเก็บของกันเลยค่ะ ร้อง ร้องเพลงไป
เฮ้ยมันเป็นยืดหยุ่ยๆว่ะ
ดมหรือชิมได้นะคะ
อืม
พี่เชาชิมเลย
ชิมได้ลองชิมก่อน